ลูกศิษย์เข้ามาถามว่าคนรักเดียวใจเดียวเนี่ยสุดท้ายต้องอยู่คนเดียวใช่ไหมครับพระอาจารย์ ก็บอกก็อยู่คนเดียวก็ดีไง คนที่เขารักหลายคนเขารักหลายใจ รักหลายใจแบบผิดศีลผิดธรรมนะ ดูสิชีวิตเขาวุ่นวายแค่ไหน ชีวิตเราเกิดมาน่าจะมีความสุขนะแต่สุดท้ายไปคว้าความทุกข์อะไรมา คิดอยู่ในหัวเต็มไปหมด อาจจะมองว่าดูเผินๆอาจจะเห็นเขาอยู่กันหลายคน แต่ในใจจริงๆเขาอาจจะว้าเหวโดดเดี่ยวยิ่งกว่าคุณอยู่คนเดียวอีกก็ได้นะ คนที่รักเดียวใจเดียวเนี่ยสุดท้ายจริงๆมันก็อาจจะอยู่คนเดียวนั่นแหละ ก็อย่าไปอะไรนักหนาเลยขนาดเราคนเดียวเนี่ยยังทะเลาะกับตัวเองจะแย่อยู่แล้ว แล้วนี่ไปเอาคนต่างจิตต่างใจ คนละใจด้วยแล้วก็ยังใจคนละแบบด้วยศีลไม่เสมอกันอีกด้วย มันจะมีความสุขยังไง ชีวิตเราแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตายกันหมดแล้วไม่เกินร้อยปีก็ตายกันหมด แล้วนี่ยิ่งไปเอาคนอื่นมาอยู่ร่วมชีวิตและศีลไม่เสมอกัน จะขัดแย้งในหัวจิตหัวใจเท่าไรก็ไม่รู้เนาะ ก็สุดท้ายจริงๆคนที่รักเดียวใจเดียวก็ต้องอยู่คนเดียวนั่นแหละ แต่อยู่คนเดียวก็ดี เบากายเบาใจตั้งเยอะ ทะเลาะกับตัวเองดีกว่า ทะเลาะให้มันจบๆไป ให้มาเห็นกิเลสในใจตัวเอง นะว่าตัวเองยังกิเลสเยอะ หรือว่าถ้ามีคนอื่นมาร่วมทางแล้วเช่นลูกต้องเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ดีเราก็อยู่กับคนที่เราทำให้เกิดมาอย่างมีศีลมีธรรม และฝึกใจของเขาให้เข้มแข็งไปพร้อมกับใจของเรา ก็น่าจะดีนะ สุดท้ายคนที่รักเดียวใจเดียว ก็ต้องอยู่คนเดียวนั่นแหละ แต่ก็ดี เบากว่าการเลือกที่คิดจะมีคนที่ใจไม่ดีมาร่วมชีวิตด้วย ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ